เราจะทำอะไรหลายอย่างดิจิทัลวอลเล็ตมีคนเสนอก็รับ รับจริงนะไม่ใช่รับไม่จริงถ้ารับไม่จริงวันนี้ไม่ต้องรอแล้วไปได้แล้วเพราะว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายที่รัฐบาลเพื่อไทยหาเสียง และได้ตกลงร่วมกันกับพรรคร่วมรัฐบาลในการเสนอเข้าเป็นนโยบายของรัฐสภา แล้วประชาสภารัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนรับแล้วนโยบายนี้รับแล้วทำได้ เพราะนั้นเนี่ย ต้องยอมรับว่า รัฐบาลที่มาจากประชาชนแล้วแถลงนโยบายต่อรัฐบาลต้องทำงานนี้ได้ดิจิทัลวอลเล็ตต้องทำได้ ไม่มีสิทธิ์มาขัดขวาง เพราะดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลแถลงเรียบร้อยเป็นนโยบายที่ต้องทำ เพราะนั้นผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้เดินหน้าครับเรื่องนี้ประชาชนที่ต้องการ หนึ่งหมื่น บาทอาจจะปรับอะไรไปบ้างนี่เล็กน้อยๆจากการฟังเสียงมาแต่ว่าเรือธงก็คือว่า เป็นนโยบายที่จะไป กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างรุนแรงเพื่อให้มันเกิดกำลังซื้อขึ้นมาอย่างแรงเหมือนกับคนกำลังจะตายแล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดถ้าไม่ปั๊มก็ตายแน่นอน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะทำนะครับแล้วผมคิดว่า มีความกล้าหาญในการกล้าตัดสินใจและมีความกล้ารับผิดชอบ นะครับถ้าอยากจะให้เรารับผิดชอบแล้ววิจารณ์เราต้องรอให้เราทำก่อน ถ้ามีปัญหาเราทำไม่ได้เรารับผิดชอบในสิ่งที่เราเสนอ พรรครัฐบาลไทยรักไทยคิดนอกกรอบทุกเรื่องพาประเทศพ้นวิกฤตได้ภายในสองปี จากการเป็นกู้ไอเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็พาประเทศพัฒนามาจนทั้งสร้างชนชั้นกลางใหม่ในชนบทเต็มไปหมดเพราะนั้นวันนี้ต้องให้โอกาสรัฐบาลเพื่อไทยครับเพราะผมตั้งใจและพร้อมจะทำงาน แล้วทำไม่ได้ หรือทำแล้วเกิดปัญหาผมพร้อม